สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
สามีไปทำงานต่างจังหวัด ต้องจำใจกลับบ้านเพื่อจับโป๊ะภรรยา หลังได้ยินข่าวลือแต่งสวยออกจากบ้านทุกคืน สุดท้ายภาพวงจรปิดบอกทุกอย่าง เรื่องราวสุดลึกลับนี้มาจากชายวัย สามสิบห้า ปี ในมณฑลหูเป่ยประเทศจีน พื้นฐานครอบครัวของเขาเป็นชาวนาซึ่งมีรายได้ไม่มาก ดังนั้นเพื่อหารายได้เพื่อจุนเจือครอบครัวเขาจึงออกจากบ้านเกิดไปทำงานที่เมืองอื่น แต่จู่ๆวันหนึ่งเขาก็ได้รับโทรศัพท์จากแม่โดยแม่ของเขาบ่นว่าในหมู่บ้านมีข่าวลือเกี่ยวกับลูกสะใภ้ที่บ้านของเธอ ซึ่งลูกสะใภ้คนนี้มักจะออกไปข้างนอกกลางดึกทุกคนพูดคุยเรื่องนี้กันทั่วจนเธอแทบไม่กล้าเงยหน้ามองใคร หลังจากแม่วางสายชายไปแล้วชายคนนี้ก็รู้สึกแย่มากๆ เพราะเขารู้จักแม่ของเขาดีเนื่องจากหากไม่ใช่เรื่องจริงแม่คงไม่โทรมา จึงตัดสินใจกลับบ้านอย่างกระทันหันเพื่อไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เขาตรงไปที่บ้านญาติของเขาจึงเพื่อขอให้เปิดกล้องวงจรปิดตรวจสอบโดยไม่ได้อธิบายอะไรแต่ญาติของเขากลับไม่ได้แปลกใจและมีท่าทีราวกับรู้ว่าวันนี้ต้องมาถึง ปรากฏว่าญาติคนนี้ก็คอยสอดส่องด้วยความเป็นห่วงเหมือนกัน เพราะในขณะที่ผู้เป็นสามีออกไปทำงานอย่างหนักอยู่ไกลบ้าน ฝ่ายภรรยากลับออกไปข้างนอกกลางดึกดื่นอยู่เสมอ หลังจากฟังคำพูดของญาติแล้วเขาก็ตระหนักได้อีกว่าเขาเป็นคนเดียวที่ไม่รู้อะไรเลย แม้จะเตรียมจิตใจสำหรับเรื่องนี้มาก่อนแล้วแต่เมื่อตรวจดูกล้องวงจรปิดด้วยตาตนเองก็ยังพบว่ายากเกินกว่าจะยอมรับความจริงได้ ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกช่วงเวลาที่ภรรยาของเขามักแต่งตัวสวยเดินออกจากบ้านในช่วงเที่ยงคืน และสิ่งที่เกิดขึ้นก็ไม่ใช่เพียงครั้งเดียวหรือสองครั้งเท่านั้น แต่เกิดขึ้นซ้ำๆหลายครั้ง เท่านั้นยังพอยังถือช่อดอกไม้ออกไปด้วยนั่นยิ่งทำให้ชายคนนี้ปวดใจเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตาม ตอนที่ภรรยากลับมายังบ้านก็ต้องตกใจเป็นอย่างมากเมื่อเผชิญหน้ากับสามีเขาบอกว่าต้องการฟังความจริงจากเธอและไม่อยากถูกหลอกอีกต่อไป ภรรยาจึงสารภาพทุกอย่างที่แอบทำลับหลังสามีมาตลอดหลายปีด้วยความเสียใจโดยภรรยาเล่าว่าตั้งแต่สามีไปทำงานเธอก็รู้สึกว่างเปล่าอยู่เสมอเมื่อไม่นานมานี้เธอก็ตกหลุมรักเด็กหนุ่มวัย ยี่สิบสี่ ปี และเพื่อที่จะจู่โจมจีบเขาวันนั้นเธอจึงซื้อดอกไม้ให้เด็กหนุ่มเป็นพิเศษ หลังจากได้ยินสิ่งที่ภรรยาของเขาพูดเขาก็คิดถึงเรื่องการหย่าร้างทันที แต่หลังจากสงบสติอารมณ์ลงแล้ว เขาก็อดไม่ได้ที่จะกังวลเกี่ยวกับอนาคตของลูกๆ เขากลัวว่าครอบครัวจะแตกแยก และลูกจะต้องอาศัยอยู่กับพ่อหรือแม่เพียงคนเดียว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ